การเคลื่อนที่ของวัตถุใน3มิตินะครับ แล้วก็ค่อยๆมาดูกันนะครับโดยที่อันดับแรกนะครับเราก็จะมีการตั้ง แกน x y z กันนะครับ โอเค นะครับตัวนี้ก็ เรามาเริ่มกันนะครับตัวนี้เป็น x นะครับ y เนี่ย อันนี้ก็คือแกน z นะครับ คราวนี้ ครับ เราก็มีเวกเตอร์อยู่เวกเตอร์หนึ่งนะครับ ให้เปลี่ยนสีนิดนึงแล้วกันเป็นสีนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ เวกเตอร์นี้ครับเราจะเรียกมันว่าเป็นเวกเตอร์ r ครับ โอเคเวกเตอร์ r ตัวนี้นะครับ ตำแหน่งของมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับ แล้วจากความรู้ดั้งเดิมของเรานะครับ เราก็ ทราบว่านะครับในแกน x เนี่ยมันก็จะมี เวกเตอร์1หน่วยในแกน x นะครับเวกเตอร์1หน่วยในแกน y แล้วก็เวกเตอร์1หน่วยนะครับในแกน z นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ ในเจ้าตัว เวกเตอร์ r นะครับ ก็สามารถที่จะแจกแจงออกได้นะครับ ไปเป็นเวกเตอร์นะครับ ในแกน x แกน y และก็แกน z ดังนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับแตกออกไป โอเคนะครับ จะเห็นนะครับว่าเป็น3มิตินะครับ โอเค นี่คือเวกเตอร์นะครับ เวกเตอร์ x นะครับ เวกเตอร์ y นะครับแล้วก็ เวกเตอร์ z นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ คราวนี้ครับ เราจะเขียนได้ว่านะครับ เวกเตอร์ r นะครับเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับ ก็คือ จะได้เท่ากับ เวกเตอร์นะครับ ที่อยู่ในแกน x นะครับก็คือ เวกเตอร์1หน่วยคูณกับขนาดนะครับ ของเวกเตอร์ในแกน x นะครับ ซึ่งเปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับบวกกับ ขนาดนะครับ ของเวกเตอร์นะครับ ในแกน y ที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาคูณกับเวกเตอร์1หน่วยในแกน y นะครับ โอเค แบบนี้นะครับ บวกกับ ลักษณะเดียวกันนะครับ ในแกน z นะครับ โอเค ก็คือ ขนาดที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะครับ ของ คูณกับเวกเตอร์1หน่วยในแกน z นะครับ ก็จะเป็น สมการนี้นะครับ คราวนี้ครับ เราก็จะเห็นว่านะครับ จากความรู้ดั้งเดิมเรานะครับ เราบอกว่า dx by dy เนี่ยจะได้เท่ากับ x dot อย่างนี้นะครับ โอเค ส่วน d นะครับ ถ้า diff นะครับ2ครั้งนะครับ ก็จะเขียนว่าเป็น x dot dot ลักษณะนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าพูดว่าเราจะพูดถึง ความเร็วแหละครับ ที่เปลี่ยนไปตามเวลานะครับ ก็คือเป็นการ diff นะครับเวกเตอร์ r by dt นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ว่า dx นะครับ by dt ของเวกเตอร์คูณกับเวกเตอร์1หน่วยนะครับ ในแกน x นะครับ บวกกับ dy นะครับ by dt ในแกน y นะครับ บวกกับ dz นะครับ by dt นะครับ ในแกน z นะครับ ถ้าจะเขียนให้อยู่ในรูปย่อนะครับ อย่างที่เราพูดไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ จะได้ว่านะครับ x dot นะครับ คูณกับ เวกเตอร์1หน่วยแกน x นะครับ บวกกับ y dot เวกเตอร์1หน่วยแกน y บวกกับ z dot เวกเตอร์1หน่วยในแกน z นะครับ โอเค เป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเผื่อว่าเป็นการ diff อีกรอบนะครับ ถ้า diff ความเร็วก็จะได้ความเร่งออกมานะครับ นี่ diff ความเร็วจะได้ความเร่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับ จะเขียนให้ดูเลยนะครับ ว่าเป็น x dot dot ครับเห็นไหมครับ ก็มาจากตรงนี้นะครับ มาจากตรงนี้ ก็คือ diff นะครับ ความเร็วอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการ diff 2ครั้งนะครับ ก็คือเป็น x dot dot นะครับ unit vector x นะครับ บวกด้วย y dot dot unit vector y บวก z dot dot unit vector z นะครับ โอเค ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ก็คือ เป็นการบรรยายถึงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะครับ วัตถุอยู่ตรงไหนนะครับ ลืมวาดนะครับ วัตถุอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งวัตถุตัวนี้นะครับก็จะ แสดงตำแหน่งโดยเวกเตอร์ r นะครับ แต่ว่าเวกเตอร์ r นี้ก็สามารถแจกแจงนะครับ ออกไปในแกน x แกน y แกน z ได้นะครับ คราวนี้มาเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งนะครับว่า ถ้าเผื่อว่าเราดูให้ดีๆนะครับ จะเห็นว่านะครับ เจ้าตัวนี้เห็นไหมครับ ที่กูวงนะครับ เป็นนี้ตัวนี้เห็นไหมครับ ก็เป็นในแกน x นะครับ ถ้าตัวอื่นก็เป็นแกน นะครับ แกน y นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแกน z ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะแยก กันอย่างอิสระนะครับ ของมันเองนะครับ พูดง่ายๆว่าเราก็สามารถที่จะบรรยายนะครับ การเคลื่อนที่ใน3มิติ โดยที่ว่า บรรยายมาจากการเคลื่อนที่จาก1มิตินะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นแกน x มันก็เป็น x ของมันนะครับ อิสระของมันนะครับ แค่มิติเดียวนะครับ